สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการลบอีเมลบนแอป Gmail ในโทรศัพท์กัน ซึ่งวิธีการในการลบเนี่ยจะมี สี่ รูปแบบซึ่งประกอบไปด้วยการลบอีเมลทีละฉบับนะครับ การลบอีเมล ทีละหลายฉบับ การลบอีเมลโดยใช้การกรอง แล้วก็ การลบอีเมลทั้งหมดในครั้งเดียว จะมีรายละเอียดยังไงนะครับ ไปติดตามกันได้เลย เริ่มต้นนะครับ คุณก็เปิด แอป Gmail ขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะพบกับ อีเมลที่อยู่ใน กล่องจดหมายของเรา ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะลบอีเมลใดก็ตามเนี่ย นะครับ เรามาดูเงื่อนไขแรกกันก่อน นั่นก็คือการลบ อีเมลทีละฉบับ คุณก็แค่กดนิ้วนะครับ ค้างไว้บน อีเมลที่ต้องการจะลบ จากนั้นนะครับก็เอานิ้วกดไปที่ถังขยะ ตอนนี้อีเมลก็ได้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว ใน step ที่สองนะครับ ในกรณีที่เราต้องการลบอีเมลทีละหลายๆฉบับเนี่ย คุณสามารถกดนิ้วค้างที่อีเมลฉบับที่คุณต้องการจะลบ หลังจากนั้นนะครับก็ไปเลื่อนหาอีเมลอีกหนึ่งฉบับที่ต้องการจะลบ แล้วก็กดนิ้วค้างเอาไว้ นอกจากนี้นะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะลบอีเมลฉบับอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถที่จะไปกดนิ้วค้างได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำผิดนะครับ ต้องการจะยกเลิกก็แค่กด นิ้วค้าง ซ้ำลงไปบนอีเมลฉบับเดิมนะครับ แค่นี้ก็ สามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะลบ อีเมลทั้งสองฉบับนี้นะครับ เราก็ กดนิ้วนะครับไปที่รูปถังขยะทางด้านบน เพียงเท่านี้ครับอีเมลก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับ ในกรณีที่ต้องการจะลบอีเมลนะครับ โดยการกรอง สมมุติว่า กล่องจดหมายของเราเนี่ยเกิดอาการเต็มขึ้นมา และเราอยากจะ ลบ จดหมายนะครับ ครั้งละมากๆ เราสามารถกรองได้นะครับ เพื่อที่จะลบ อีเมลครั้งละ หลายๆฉบับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมบอกว่าผมจะลบอีเมลที่ส่งมาจาก Google นะครับ ก็เลื่อนหาในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ก็ พิมพ์คำว่า Google เข้าไป นะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อย เขาก็จะกรองอีเมลที่มี Google แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง จะหมายรวมถึง คำว่า Google ที่อยู่ทางด้านในด้วยนะครับ เราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเราได้กรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในกรณีที่เราบอกว่า หลังจากกรองแล้วเนี่ยจะลบอีเมลทั้งหมดตรงนี้เลย เราจะต้องทำยังไง วิธีการง่ายๆนะครับ คุณก็ กดนิ้วค้างไปที่อีเมลฉบับใดฉบับหนึ่งนะครับ กดนิ้วค้างไปเลย จากนั้นคุณสังเกตนะ มันจะมีคำว่าเลือกทั้งหมดปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ทำการ กดนิ้วไปที่ช่องสี่เหลี่ยมทางด้านหน้า ตอนนี้นะครับ เขาก็จะทำการ เลือกอีเมลที่เรากรองขึ้นมาแบบนี้ทุกฉบับเลย จากนั้นนะครับก็กดนิ้วไปที่รูปไอคอนรูปถังขยะทางด้านบนตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวอีเมลที่เรากรองมาทั้งหมดก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีนี้ใช้สำหรับ เรากรองอีเมลจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วค่อยๆลบครั้งละมากๆ ก็จะช่วยให้การลบอีเมลของเราเนี่ยมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น ต่อมานะครับ ในกรณีที่เราบอกว่าเราต้องการลบอีเมลทั้งหมดเลยในกล่องจดหมายของเรานั่นหมายความว่าเราได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่า เราไม่ต้องการอีเมลฉบับใดเลยเก็บเอาไว้นะครับ เราก็แค่กดนิ้วค้างที่ อีเมลฉบับใดฉบับหนึ่ง ตรงนี้ต้องย้ำกับคุณนะว่าคุณต้องมั่นใจว่าไม่มีอีเมลใดๆเลยที่คุณต้องการที่จะใช้นะครับ คุณถึงจะทำวิธีนี้ จากนั้นนะครับก็กดนิ้วไปที่ช่องสี่เหลี่ยมทางทางด้านหน้าคำว่าเลือกทั้งหมด พอกดไปเรียบร้อยสังเกตไหมครับ เขาจะทำการเลือกอีเมลทุกๆฉบับ แบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเหมือนเช่นเคย นั่นก็คือก็กดนิ้วไปที่ ไอคอนรูปถังขยะตรงนี้นะครับ เขาบอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีสิ่งใดในกล่องจดหมายแล้ว นั่นหมายความว่าเราได้ทำการลบอีเมลไปเรียบร้อยแล้วไม่เหลืออีเมลใดๆเลยนะครับ ทีนี้สมมติว่า ในกรณีที่เราทำพลาดไปเราบอกว่า จะมีอีเมลบางฉบับที่เราอยากจะใช้หรือว่าเราอยากจะกู้คืน ก็กดนิ้วไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์อ่าโทษที เลื่อนนิ้วนะครับอ่าเลื่อนหน้าจอแล้วก็หาคำว่าถังขยะนะครับ แล้วก็เอานิ้วกดไปที่ถังขยะ คุณจะเห็นได้ว่า อีเมลทั้งหมดที่เราลบ ก็จะไปอยู่ที่ถังขยะตรงนี้นะครับ เราสามารถอ่าเรียกคืนอีเมล อ่าฉบับใดๆก็ได้นะครับ เพื่อ ให้กลับเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายได้นะครับ สำหรับวิธีการในการกู้คืนนั้นไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใดนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการที่จะ นำอีเมลฉบับแรกนะครับ กลับคืนไปนะครับ คุณก็กดนิ้วไปที่อีเมลฉบับดังกล่าว จากนั้นนะครับ ไปกดตรงที่ จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเอานิ้วกดนะครับ เลือกไปที่เมนูที่ชื่อว่าย้ายไปที่ จากนั้นนะครับ ปรากฏหน้าหน้าต่างที่ชื่อว่าย้ายไปที่ก็กดนิ้วเลือกไปที่กล่องจดหมายนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่กล่องจดหมายกันโดยการ นำนิ้วนะครับ ไปกดที่ขีดสามขีดตรงนี้ แล้วก็เอานิ้วมากดที่กล่องจดหมาย คุณก็จะพบว่า อีเมลที่คุณได้ลบไปแล้วคุณได้กู้คืนกลับมาเนี่ย มันเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมายเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าจะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ถังขยะครับ บอกว่าอยากจะเอาอีเมลทั้งหมดกลับคืนมานะครับ ก็กดนิ้วแช่ไปที่ อีเมลฉบับใดๆก็ได้ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอานิ้วกดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมทางด้านหน้าคำว่าเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เอานิ้วกดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็เอานิ้วกดไปที่ย้ายไปที่นะครับ เอานิ้วกดไปที่กล่องจดหมายนะครับ จากนั้นก็เอานิ้วกดไปที่ขีดสามขีด แล้วก็ เลือกไปที่กล่องจดหมาย คุณก็จะพบว่าอีเมลทั้งหมดที่คุณได้ลบไปและคุณทำการกู้คืนนั้น ได้กลับเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมายเรียบร้อยแล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ การลบนะครับอีเมล บนแอป Gmail ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าผมบอกไปแล้วว่ามีอยู่ทั้งสี่ step ตรงนี้นะครับ ก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ